อ่า <coughs> สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซียเหลาอีกเช่นเคยนะครับเอาวันนี้จะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ พร้อมแจกทีเด็ดบอลไปในคลิปนะครับ อ่าวันนี้นะครับทีมนะครับฮันเดอร์ช็อต นะครับทาวพบกับเลคแฮมนะครับ ในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ อ่าชอบทีมไหนก็เชียร์ทีมนั้นนะครับอ่า ทางเจ้าบ้านนะครับฮันเดอร์ช็อตนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้หนักมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะ เกมในลีกนะครับสิบเกมหลังสุดนะครับ เป็นการชนะสองนะครับ เสมอหนึ่งนะครับ แล้วก็แพ้ไปอีกถึงเจ็ดเกมด้วยกันนะครับ เอาง่ายๆว่ายับเลยทีเดียวนะครับ หลังๆนี่ครับ อ่าเป็นการแพ้รวดในลีกมานะครับ แล้วถึงสี่เกมด้วยกันนะครับ เกมเกมติดต่อกันอีกด้วยนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับ เล็กแฮมนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูกระท่อนกระแท่นอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะเกมในลีกนะครับ เกมหลังสุดนะครับ เป็นการชนะสามเกมนะครับ เสมอสี่นะครับ และแพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้นะครับเล็กแฮมนะครับ เองพวกเขานะครับ จะได้บุกมาเจอกับ งานที่มองว่า ก็ไม่ถึงดูกับเป็นงานที่ยากนักเท่าไหร่นะครับ เพราะเกมนี้นะครับ พวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมรองบ๊วยนะครับ ของลีก และถ้าเทียบกันดูจากนะครับ ฟอร์มภาพรวมกันกัน ฟอร์มภาพรวมนะครับ กับเกมในลีก ช่วงหลังของสองทีมนี้กันดูนะครับ มองว่าทีมเยือนอย่างเล็กแฮมนะครับ เอง พวกเขาก็พอจะดูมีทรงกว่านะครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่ สิบเกมหลังสุดนะครับ ในลีกแพ้ไปถึงเจ็ดเกมนะครับ และเกม และเกมนะครับ ติดต่อกันอยู่พอสมควรนะครับ ทำให้เกมนี้นะครับ เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนนะครับ เล็กแฮมนะครับ จะบุกมาและน่าจะลุ้นเก็บสามแต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ เกมนี้นะครับ เห็นควรนะครับ เลือกเชียร์เล็กแฮมนะครับ เหมาะสมกว่านะครับ อ่า เลือกเชียร์นะครับ เล็กแฮมนะครับ แม้ว่าฟอร์มในลีกช่วงหลังนะครับ ยังจะทำผลงานได้ ยังไม่ค่อย จะดีนักนะครับ ก็ตามทีนะครับ แต่ถ้าเทียบกันดูกับทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับ ที่เป็นทีมรองบ๊วยของลีกนะครับ และอาการยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องนะครับอยู่ตามทรงนะครับ เพราะแพ้ไปถึงเจ็ดเกมนะครับจากสิบเกมนัดหลังนะครับสุดในลีกและแพ้รวดมา แล้วแพ้รวดในลีกมาถึงสี่เกมติดต่อกันนะครับนั้นมองว่า เล็กแฮมนะครับเองพวกเขานะครับ ก็จะยังดูมีทรง กว่าอยู่พอสมควรนะครับเกมนี้นะครับ ฝากเลือกเชียร์นะครับเล็กแฮมนะครับน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มได้นะครับ ฟันธงเลยนะครับ เล็กแฮมนะครับยังไงก็ชนะนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเทียบกันดูจาก นะครับตารางแล้วนะครับ เล็กแฮมนะครับฝากเชียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อ่าสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ